ขอพลังงานไพ่ดึงตัวตนพลังงานของคุณในช่วงนี้ออกมาสิมาดูรักษาความเรียบง่าย ความธรรมดา ความสดใสในตัวคุณไว้ คุณอยากทำอะไรลุยเลยค่ะทำเลยค่ะ ถ้าสิ่งนั้นมันเติมเต็มความสดใส เติมเต็มพลังใจต่างๆ ให้กับตัวคุณให้ลงมือทำสำหรับในเรื่องของมุมมองความรักเนาะความที่คุณเป็นคนสดใส พลังงานความสุขพลังงานความสดชื่นตัวเนี้ยมันจะเป็นแรงดึงดูดให้ใครต่อใครเข้าหาคุณ เพราะว่าเขาจะได้รับพลังงานความสดใสความที่อยากจะรู้จักคุณตรงเนี้ยนะคะ จากคุณเช่นกันเขาคงไม่มีใครต้องการพลังงานที่แบบเครียดกดดันต่างๆ ใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมันเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ดูแล้วคืออารมณ์ดีนะคะ สดใสร่าเริงมีความเป็นตัวของคุณเองเนี่ยแหละนะคะ มันจะเป็นพลังงานดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาหาคุณ รวมไปถึงถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์นะแม้แต่อดีตคนรักของคุณนะยังต้องการที่จะกลับมางอคุณยังต้องการที่จะครอบครองคุณอยู่เลยเนาะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยอม return ไปหาเขาไหมถ้าคุณให้โอกาสนะคะนั่นสื่อถึงว่าคุณต้องรักษาความมีคุณค่าของตัวคุณเองไว้นะ ให้เขาเป็นฝ่ายปรับเปลี่ยนบ้างเพราะที่ผ่านมาคุณเปลี่ยนมาตลอดนะคะ แต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนเขายังคงเดิมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์มันก็จะมีโอกาสจบในลักษณะเดิม ถ้ามองถึงความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ ถามว่ามีโอกาสไหมมันมีโอกาสเข้ามานะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่บางทีคุณกับเขาอาจจะต่างขั้วกัน แต่เขายอมรับในความเป็นตัวคุณนะคะ อันนี้คือพลังงานคนใหม่ที่จะเข้ามาคำแนะนำของไพ่นะคะไพ่ยังบอกคุณว่าให้คุณเลือกที่จะปกป้องความรู้สึกของตัวคุณเองนะ ให้รักษาความมีคุณค่าของตัวเองไว้นะคะเนี่ยนะคะ การเริ่มต้นใหม่ให้นึกที่ความสุขของตัวคุณเอง อะไรคือตัวตนของคุณอะไรคือพลังงานที่มันอยู่ในตัวตนของคุณ ไม่ต้องเปลี่ยน คุณอาจจะเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบว่ามีความสุขมีความเรียบง่าย สนุกกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันก็คือให้เก็บรักษาสิ่งสิ่งนี้ไว้ เพราะมันเป็นแรงดึงดูดที่ดีที่จะทำให้หลายต่อหลายคนอยากที่จะเข้ามาหา อยากที่จะเข้ามาทำความรู้นะคะ อันนี้คือพลังงานที่ไพ่สื่อถึงคุณเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้บ๊ายบายค่ะ